สถุลRshop และรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy โรกูนแกนพีซส่วนบริการไปดูในเพจได้เลยครับผม บอกเลยบริการหลากหลายจริงๆ ร้านนี้นะครับผม ไปใช้บริการเลย โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเลยนะ AutoXD ครับผม วันนี้ก็จะมา เอ่อ เนี่ยฮะจริงๆ คือผมวันเนี้ยคือตอนแรกผมกะจะอัดคลิปตอนที่ผมทำไอฉายาไอ The Richest in the World อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมใช้ฉายา Demon Mode อยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวกดให้ดูจริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะในก็เห็นอยู่นะว่าผมใช้ Demon Mode นะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นฉายาเอ่อ The Richest in the World ก่อนนะฮะซึ่งมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะขอหาแป๊บหนึ่งน่าอยู่แถวนี้แหละ ใช่มันต้องอยู่แถวนี้สิ หรือว่าเลื่อนผ่านไปแล้ววะ ไม่น่าผ่านนะ เอ่อ มันต้องอยู่แถวนี้ นี่ฮะ เจอละ โอเค ก็จะเป็นฉายานี้นะครับผม ซึ่งการจะได้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันดีว่าต้องใช้เงิน ห้าสิบ ล้านนะครับผม เออ โอเค เนี่ยเห็นไหม เราก็จะได้มาแล้ว เออ The Richest in the World นะฮะ ก็ ก็คือเงื่อนไขก็ง่ายๆ คือเรามีเงิน ห้าสิบ ล้านนะฮะ โอเค ซึ่งผมก็ไปนั่งฟาร์มมานะครับผม โอเค วันนี้ก็เลยจะมาแบบไหนๆก็ได้มาแล้ว ผมก็จะมาบอกเทคนิคการฟาร์มเงินด้วยเลยทีเดียวแล้วกันนะ ซึ่งการฟาร์มเงินเนี่ยผมแนะนำว่าฟาร์มไปพร้อม mastery เลยดีกว่านะผมกับวิธีที่ผมทำเนี่ยจะฟาร์ม mastery อะไรก็ทำไปเถอะแต่ส่วนปืนนี่ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะ แบบมันมันจะมันจะสะดวกในการฟาร์มหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค ซึ่งจะฟาร์มอะไรฟาร์มดาบฟาร์มหมัดอะไรก็ว่าไปนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยคือผมฟาร์มไปก็ ผมฟาร์มอะไรไปหกร้อยมาร์ทมั่งแล้วก็ฟาร์ม อ่า Dark Dagger โพวีสองเรนโงคุ ชิซุย ประมาณนี้นะผม เออ โดยประมาณนะ โอเค ก็ไม่อยากจะพูดเยอะเท่าไหร่ก็เพราะว่าก็จำไม่ค่อยได้นะว่าทำอะไรหกร้อยมาร์ทไปบ้างแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟาร์มกันเลยดีกว่านะ ไม่ไม่ใช่วิธีหรือเทคนิคนะครับผม โอเค อันนี้สำหรับคนที่ใช้พระนะผมมาตรงนี้เลย มาจุดฟาร์มตรงนี้นะครับผม ก็จะเห็นตามนั้นนะครับผม ก็คือเพื่อนผมฟาร์มอยู่นะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงแนะนำตรงนี้นะครับผมว่าให้ใช้พระฟาร์มนะ เพราะว่าเราได้เงินอยู่ที่เอ่อหมื่นห้านะครับผมกับตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เราได้เงินอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผม กับพวกมอนพวกนี้อีกนะครับผม ก็แล้วก็จะมีบอสนะฮะ โอเค ซึ่งถ้าหากว่าผมใช้พระเนี่ย ผมก็ไล่ตีตรงนี้ เก็บ quest แล้วก็วนๆซ้ำซากไปอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็รอบอสเกิดนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไหนๆก็มาละ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตีบอสเลยแล้วกันนะผม แล้วผมก็จะขอสรุปเงินด้วยนะครับผมว่าตีบอสทุกตัวใน map เนี่ย เราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับผม อ่า อันนี้เอาแค่ quest นะ ส่วนบอสลองมานี่ก็มันก็ให้เงินเหมือนกันนะครับผม แต่แค่มันไม่มี quest เฉยๆก็นับด้วยแล้วกันนะอันนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอ่อไล่ไล่ตีก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอทำการเร่งคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยแล้วกันนะฮะ
Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain.
Keep on grinding till we die. Ain't no mercy in this life. There's nowhere left to run away. No, there's nowhere left to run away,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  run away. Getting stronger every day. Through the bullets and the flames, but the fire's in your eyes, and there's no place left to hide. You got nowhere to run away. No, you got nowhere to run away, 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 run away.
อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือการทำ quest ของอาบอส Elite นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ไหมวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค ซึ่งตอนนี้นะเพื่อนผมน่าจะไปกระทืบมันแล้วเรียบร้อยนะผม ซึ่งบอส Elite เนี่ยมันให้เงินเราอยู่ที่อ่าหมื่นห้านะครับผม แล้วก็ตัวมันอีกหนึ่งหมื่นนะผม รวมแล้วก็สองหมื่นห้าอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มไปแบบหนึ่งนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าอันนี้ก็หมดสำหรับคนที่ใช้พระแล้วนะครับผม ซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าโลเกียเนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มยังไงครับผม ซึ่งถ้าพูดถึงโลเกียเนี่ยก็คือทำให้มอนมันตีไม่เข้าใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผลเป็นผลโลเกียแป๊บหนึ่งนะผม ซึ่งผลโลเกียที่ผมเล็งเอาไว้ว่าผมจะใช้ในคลิปนี้ก็คือผลแสงนะฮะ ถ้าถามว่าผลอื่นทำไมพี่ไม่ใช้คำตอบคือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอยากใช้ผลแสงเฉยๆนะฮะ โอเค ซึ่งผมจะลาก่อยพระแล้วนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะ อ่าสาธิตว่าพวกสายโลเกียเนี่ยคุณจะฟาร์มที่ไหนดีนะครับผม โอเคนะฮะ มา ซึ่งผล อ่าที่เป็นผลโลเกียเนี่ยผมแนะนำให้มาที่นี่ครับผม มาบริเวณตรงนี้เลยนะฮะ มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็รับ quest ของเจ้านี่นะครับผม อ่า เจ้าฟิชแมนกัปตันนะครับผม โดยตัวนี้จะให้เงินเราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม มา แล้วก็กด แล้วเราก็รวมมันครับผม แต่ก่อนหน้านั้นผมขอใส่ของแต่งแป๊บนึง ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าจะรวมค่อนข้างที่จะยากเลยนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่ารวมได้ก็ก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะ มามาเราตอนนี้เราก็รอให้มันมาทีละจุดทีละจุดดีกว่านะฮะเรารอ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 นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะโจมตีเราไม่เข้านะครับผม ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟาร์มค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับผมกับพวกอาสายโลเกียนะฮะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้พระต่อในการฟาร์มใช่ไหมคือเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนกลับไปล่าค่าหัวอยู่ดีนะฮะ มาสิซึ่งมันจะรวมค่อนข้างกวนส้นตีนหน่อยนะฮะมาดิ รวมดิเฮ้ย มาเราก็จัดการมันเลยนะครับผม ก็จะฟาร์มแบบ easy หน่อยสายปืนก็มาฟาร์มตรงนี้ด้วยก็น่าจะดีกว่านะฮะ แบะแบะแบะ มันตายแล้วมันก็กลับกลับไปที่มันว่ะเนี่ยแหละฮะมันรวมยากนะครับผมกับตรงนี้นะฮะแต่ว่าหรือบางคนอาจจะแบบไม่รวมก็ได้นะพี่แบบตีทีละตัวอะไรอย่างงี้ไปเลยอ่ะก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมรวมแล้วมันก็ยังแลดูง่ายกว่านะผม เออหรือจะตีทีละตัวดีเออตีทีละตัวก็อาจจะดีกว่าไม่ก็รวมทีละสองตัวอะไรประมาณนี้อาจจะดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวผมรอแล้วก็ตีมันให้หมดก่อนนะฮะก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้มาหมื่นห้านะฮะโอเค ถ้าก็เงินก็จะเท่ากับไอ้ที่ที่เราฟาร์มตรงนู้นเลยนะฮะ ตรงไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ป้อมปราการอะไรนั่นน่ะนะฮะตรงนู้นน่ะก็จะเท่าๆกันเลยนะฮะได้หมื่นห้าเท่ากันนะครับผมแต่ว่า mastery ไอ้ตรงนู้นไอ้ตรงนี้อาจจะได้มากกว่านะครับผมซึ่งถ้าพี่ครับมันก็ไม่ได้ใส่ฮาคินี่แล้วทำไมเรามันถึงตีเราเข้าอ่ะเดี๋ยวดู เห็นไหมมันตีเราเข้าได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้ให้มาให้โลเกียมาฟาร์มตรงนี้ผมเผื่อบางคนไม่เคยลองนะแต่หลายคนผมว่าเขาก็น่าจะเคยลองกันแล้วนะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวไปแบบ ผลแบบเนี้ย ฟาร์มยังไงก็ให้ไปฟาร์มตรงนู้นนะผม อ่าไอตรงที่ผมบอกไปนะส่วนจุด ถ้าถามว่าตีบอสดีไหม ไม่ตีเลยดีกว่านะผมว่าบอสใช้โลเกียแล้วมันตียากไปนิดนึงอะสำหรับผมอะแต่บางคนเก่งไงก็แบบตีได้นะแต่ผมมันกระจอกนะฮะ โอเคก็ไม่ก็ไปตีบอส elite ด้วยก็ได้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะครับผมว่าถ้าหากว่า on serve ครบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ก็ให้เก็บกล่องตามเก็บกล่องเอานะไล่เก็บกล่องเอาเลยนะครับผมก็ประมาณนั้นครับผมส่วนผลแสงก็อย่างที่บอกไปนะฮะไม่ไม่ใช่เออมันก็แสงแหละแต่ว่าใช้พวกผลโลเกียแล้วพวกเนี้ยจะฟาร์มปืนได้ง่ายกว่าจากการใช้พาร์ทผมเพราะว่าผมลองละนะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นปืนจริงจังนะบางคนแบบเล่นปืนที่แบบมันน่าจะชำนาญกว่าผมอะก็อาจจะเข้าใจนะครับผมว่าเทคนิคการฟาร์มปืนฟาร์มไงนะฮะโอเคพูดมันก็จะมึนๆหน่อยนะครับผม ไหนๆผมก็มาละผมจะเอ่อ restat สักหน่อยนะครับผมถ้าถามว่าผม restat ไปทำไมนะผมเพราะว่าผมจะไปฟาร์มผลพิษนะผมคือผมได้มาแล้วแต่ยังไม่ได้ฟาร์มนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอใส่แป๊บนึงอ่าก็จะเล่นสายผลไปเลยนะครับผมชึบชึบชึบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พิมพ์ตกนะ <laughs> โอ้ย พิมพ์ตก มา ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นผลพิษแป๊บหนึ่งนะผม ผลแสงก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรมากอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นผลพิษนะฮะ ซึ่งผลพิษผมมีนะผม ก็คือตีไอ้นั่นได้นะผม ตีพวกที่มันมาขึ้นเกาะปราสาทนะ นี่ฮะผลพิษนะครับผม มา ได้เวลากินนะครับผม คืออยากจะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วผลพิษนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเอาแล้วกันนะครับผม ไหนดูซิผลพิษ ไหน skill มีอะไรบ้างเนี่ย Poison Dagger นั่นน่ะ ไหนขอลองไปดูหน่อยดิ แล้วผลพิษเนี่ยมันเป็นโลเกียบอกว่าวะเนี่ย อาชีพหายอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนนะ ไม่เป็นไร แต่ยังไงยังไงผมก็จะฟาร์มมันอยู่ดีนะผม เป็นโลเกียไหม อุ๊ย ไม่เป็นว่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าผมก็จะ เอ่อ ฟาร์มไปนั่นแหละ เออ ผมก็ฟาร์มอะนะฮะ ต่อให้มันไม่ใช่ผลโลเกีย มันก็ยังมีเทคนิคการฟาร์มของมันนะครับผม โอเค เพราะว่าวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย